จังหวัดชัยนาท นอกจากจะมีเขื่อนเจ้าพระยาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแล้ว จังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ยังอุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งวัดวาอาราม โบราณสถาน รวมถึงชุมชนเก่าแก่ ผมจึงได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำจำนวน 10 แห่งด้วยกัน ไปพบกันเลยครับ กับแนะนำ 10 ที่เที่ยวจังหวัดชัยนาท 1. สวนนกชัยนาท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือเป็นภาพลักษณ์และภาพจำของจังหวัดชัยนาท สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องนกที่สำคัญ มีพันธุ์นกมากมายถึง 58 ชนิด ลักษณะเป็นกรงแบบเปิดให้นกอยู่รวมกันอย่างเป็นธรรมชาติ มีพิพิธภัณฑ์ไข่นกที่รวบรวมไข่นกสายพันธุ์ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ และที่ชอบมากๆคืออาคารแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่รวบรวมปลาน้ำจืดต่างๆกว่า 90 ชนิด มีทั้งจัดแสดงแบบตู้ปลาและอุโมงค์ใต้น้ำอควาเรียม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเที่ยวชมแบบเป็นครอบครัว 2. วัดธรรมามูลวรวิหาร เป็นวัดโบราณที่ค้นพบหลักฐานของเจดีย์ที่มีอายุกว่า 800 ปี สร้างในสมัยของพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงสุโขทัย ภายในพระวิหารประดิษฐานหลวงพ่อธรรมจักร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชัยนาท จุดที่สำคัญแต่หลายคนไม่สนใจ คือการเดินขึ้นบันไดจำนวน 565 ขั้น เพื่อไปสักการะวิหารหลวงพ่อนาคบนยอดเขา สามารถชมวิวมุมสูงของจังหวัดชัยนาท รวมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาที่คดโค้งไปมา ถือเป็นมุมมองที่สวยงาม 3. วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุข ท่านเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงปู่สุขมรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. 2466 ปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาสักการะหลวงปู่สุขกันเป็นจำนวนมาก ไม่เว้นแต่ละวัน ตามความเชื่อและความศรัทธา โดยเชื่อกันว่าบารมีของท่านจะช่วยดลบันดาลให้มีมงคลต่อชีวิตและแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง 4. วัดเขาพลอง มีชื่อเต็มว่าวัดปฐมเทศนาอรัญญวาสี เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธอริยธรรมโม พระพุทธรูปปางมารวิชัยสีทององค์ใหญ่ ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์ที่งดงามมากที่สุดในจังหวัดชัยนาท และเนื่องจากเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขา ทำให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์อันสวยงามของตัวเมืองชัยนาทได้อย่างชัดเจน ถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามของเมืองชัยนาท 5. โบราณสถานวัดมหาธาตุ เป็นวัดเก่าแก่โบราณในยุคของเจ้ายี่พระยา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1952 จนมาได้รับการบูรณะในสมัยอยุธยา ถือเป็นโบราณสถานที่มีความน่าสนใจและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยมีพระประธานเป็นหลวงพ่อใหญ่อายุกว่า 700 ปี พุทธศาสนิกชนนิยมมาสักการะขอพรหลวงพ่อหลักเมือง หรือหลวงพ่อหมอ เพื่อหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นอกจากวัดมหาธาตุแล้ว ใกล้ๆกันยังมีวัดพระยาแพรก เป็นโบราณสถานในยุคสมัยเดียวกันอีกด้วย 6. วัดปทุมธาราม เป็นวัดที่มีพระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน พระครูปทุมชัยกิจ หรือหลวงปู่นะ เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธา ผู้เป็นทายาทสืบทอดพุทธาคมสายหลวงปู่สุข ภายในวัดประดิษฐานพระมหาเจดีย์ศรีชัยนาท เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชัยนาท ภายในพระเจดีย์แบ่งเป็น 3 ชั้น ชั้นบนสุดสามารถชมวิววัดบนมุมสูง รวมถึงเป็นที่บรรจุของพระบรมสารีริกธาตุ ชั้นที่ 2 รวบรวมพระพุทธรูปเก่าแก่ และรูปเหมือนพระอริยสงฆ์ ชั้นที่ 1 เป็นโลงแก้ว ภายในบรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่นะ 7. วัดพระแก้ว เดิมชื่อวัดป่าแก้ว เป็นวัดที่มีโบราณสถานที่สำคัญ มีองค์เจดีย์ที่มีอายุกว่า 700 ปี ลักษณะเป็นเจดีย์ศิลปะอู่ทองความสูง 37 เมตร ถือเป็นเจดีย์โบราณที่มีความสมบูรณ์และงดงามองค์หนึ่งของประเทศไทย ด้านหน้าเจดีย์มีวิหาร ภายในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อฉาย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างร่วมสมัยเดียวกันกับองค์พระเจดีย์ 8. วัดสรรพยา เดิมชื่อวัดวังหิน ด้านหน้าประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นามว่า หลวงพ่อพุทธสำเร็จ พุทธศาสนิกชนนิยมมาสักการะหลวงพ่อเฟื่อง พระเกจิที่มีบารมี ท่านมรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. 2476 ไฮไลท์คือการเข้าไปชมภายในวิหารน้อย ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับนอนหงายในหีบศพ โดยมีพระสาวกกำลังนมัสการพระบรมศพ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่หาชมได้ยากยิ่ง 9. ชุมชนสรรพยา เป็นชุมชนเล็กๆที่มีบ้านเรือนเก่าแก่ เป็นอาคารไม้ที่สวยงามควรค่าแก่การอนุรักษ์ มีบรรยากาศที่เงียบสงบ โดยสามารถเดินเล่นชมบ้านเรือน ชมวิถีชีวิตชุมชน รวมถึงถ่ายรูปกับสตรีทอาร์ตได้อีกด้วย ไฮไลท์ของชุมชนสรรพยาคือ โรงพักเก่ารศ. 120 หรือสถานีตำรวจภูธรอำเภอสรรพยา ลักษณะเป็นอาคารทรงปั้นหยาสีขาวยกพื้นสูง ในอดีตเป็นโรงพักมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2444 ได้ทำการบูรณะใหม่ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์โรงพักขนาดย่อม บอกเล่าเรื่องราวของสถานีตำรวจและชุมชนสรรพยาในอดีต 10. วัดไกลกังวล ปิดท้ายด้วยการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาสารพัดดี ไม่ใช่เพียงการชมวิวมุมสูงของอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท แต่มีไฮไลท์คือการมาชมความอลังการของถ้ำจำลองที่สร้างขึ้นเพื่อครอบพระพุทธบาทสี่รอย ภายในถ้ำถูกจำลองออกมาได้อย่างเหมือนจริง มีเสาหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางถ้ำ ความงดงามระดับ Unseen in Thailand ภายในถ้ำยังมีรูปเหมือนหลวงพ่อสำรวม อดีตท่านเจ้าอาวาส ท่านมรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. 2561 เนื่องด้วยวัดตั้งอยู่ในเขตป่า จึงพบเห็นนกยูงและกวางที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวนิยมไปให้อาหารก่อนเดินทางกลับ ทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำ10ที่เที่ยวจังหวัดชัยนาท จังหวัดชัยนาทยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยครับ แล้วจะมาแนะนำกันอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ